กับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเด้อจ้าสบายดีท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทุกทุกท่านมานี่กับพ่อพ่อกับซ่องบ่าวต้าเด้อจ้า แม่ต้าไปตากล้องให้เพิ่นจ้าเพราะว่า ชามิวเพิ่นคุดจิโร่จ้า อ่ะ
เจาะ
เห็นหูจ่อยว่าซั่น พากันมาหาคุดจิโร่อยู่ อยู่ดงมานี่นะ มานำกันสี่คนน้องคิด กับน้องมิว แล้วก็ น้องมิด เห็นบ่
สบายดีป่ะลุง ป๊าดยุง
ยุง ยุงหลายว่าซั่นน้อง เป็นหูมันว่าซั่น เลาะไปนำกันนะจ้าผู้ หัวหน้านำทีมเฮากะ
สบายดีปะลุง
หัวหน้านำทีม
ขนาดนั้นพี่ปะลุง
เบิ่งดูหน่อไม้นะมิด น่ะก็น้องขีดผู้ น้องขีดกำลังเล่ลังเล่ นี่น้องขีดคุยนี่ อืม ฮัลโหล น้องจ๋าโอ้ สาวมิวกับสาวขีดหมุนเป็นหมุน กับบ่าวมิด งัดเป็นงัดพี่น้องจ๋า โอ้ได้ไปแล้วว่ะสั น้องขีดยังบ่เห็นอยู่น้องขีดนี่
เอาแล้ว
เอาละ เออ โมเมนต์หน่อไม้บ่ขาวๆนะ
นี่นะ
อืม
เข้าอีก
อืมโมเมน
ไม่ใช่
หอยสับ
ไม่คิดครับ
อ้าว ไปได้หลอกไปนำกันนะจ้าหลอกไปนำกันนะจ้า น้องคิดงัดต่อ อืม
อืมอืม
หาอยู่ที่ไหน อยู่ทางใด ลุงจ๋า
เอ้ย
โอ้ข้าแต่หางไม้บ่ พูดออกมาทางไหนดู
อืม
อืม อืม
เป็นยังไงวะ
อ้าว อ้าวน้องคิดอะไร อ้าว อ้าวซับหนอมซับนี่
มันก็บอกเอาจีรอ
น้องคิดอะไรซับหนอมซับนี่บ่เห็นหูจิหล่อ อ้าว ลุงจ๋าไปเด้อหล่อไปนำกันเด้อน้องคิดเอาบ่ได้แล้วจ้า น้องจ๋าน้องคิดคานเข้าไปเบิ่งหน่อไม้ เห็นบ่ บ่มี ออกมาคุดจิรอออกมาคุดจิรอ ไปเด้อไปเด้อรอไปนำกันเด้อจ้าไปลุงจ้า เฮ้ย หน่อไม้กันน้อยๆจ้ะ โอ้น้องเม็ดน้ำหนาพาทางก่อน เดี๋ยวเราไปนำกันเด้อ น้องจ๋าน้องเม็ดงัดไว้อีกแล้ว
เห็นว่าน้องเอ้ย
เด็กเงามัน คอมันทางใดซับทางนั้น อืม อืม อืม
อืม
อืม งัดไปแล้วจ้า ไว้หน่อยเฮาจ้า
ไว้หน่อยปะลุง
อืมน้องคิดปะลุง
หาหัวใหญ่ ผู้
คือสิเอามาปลูกนี่ได้
น้องคิดกะ
ปลูกติดวะนี่
ติด
ฮะ
น้องคิดให้เอาเมื่อปลูกบาด
อ่ะเอาบ่
ทับรถ มันหกปลูกอยู่แถวเฮา ชับเอาแม่เหงา นั่นมีคุยนะจิโร่ ใหม่ๆใส่เลย
อ่ะ
น้องจ๋า ตอนนี้ก็คือมืดพ้นสิตกอยู่จ้ะ มืดงัดหวาย
เอาแล้ว น้องคิดใช่
ไป คือมืดผ้ามืดพ้นมาแล้วตื้อๆเลยเด้อจ้า โอ้ ไม่ใช่แล้ว
น้ำ น้ำไว้ปะลุง
ตัวของเราอะไรนะ
ไว้หน่อยจ้ะ
เอ้น้อยเนาะ
เด็ดน้องคิดกับบ่ฮู้
ซับเอาวางนี่ก็ได้
เด้นี่ตุดมันตุดมัน
บอกอย่าไปหน่อยหนึ่ง
มีดนะ
นี่จะใช้ไปเอามา
อ๋อ
เอาแหละคือลายตุดไว้
ลืม ชับใช้งาไหมนะเออ
เอาบ่นี่
เออ
เอาบ่ตัวนี้
เฮ้ยบ่
ไปอย่างนั้นหน่อย
หน่อย คุณลุงจ้าไปรอไปนำกันเด้อจ้า ไม่พามืดพ้นมาแล้วจ้าเอา อ้าน้องเม็ดซีมเบิ่ง
โอ้
ซีมเบิ่งหวายคมแต่ว่า
บ่คม
ฮะ
อืม
บ่คมบ่
อืม
อ้าวหน่อมันบ่คม อ้าวซีมเบิ่งแล้วปะลุง
บ่ได้
น้องเม็ด
น้องเม็ดบ่ได้แค่ซีไม่กินเลย
อ้าว
กินเลย
กินเบิ่งว่าจ้ะ ทดสอบเบิ่งว่าจ้ะ ไปเด้อเราไปนำกันเด้อจ้า งัดเป็นงัดว่าซั่น งัดเป็นงัดคุดเป็นคุดพี่น้อง น้องเม็ดพาลุยแห้งกระบุนะ น้องเม็ดพาลุยมีแต่บุอย่างเดียว โอ้ บุเข้าป่า
บุป่าปะลูกเอ้ย หาที่รอ
หาจิโร่ อืม อืม ติ้ว สอนผักติ้วเด้ เอาผักติ้วอีกก่อน อืม เก็บผักติ้วกินฮอดแม่น้องเทนเด้ต้องไปได้แม่น้องเทนสิมาเนาะ น้องเทนไปเผาเท้าแม่อยู่ห้องหมอสวรรค์ยังบ่ได้มา กินฮอดข้าวไปหาเฮ็ดกับเพิ่น เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเก็บตั้งแต่พัก แล้วเลาะไปนำกันนะจ้า น้องจ๋าหยุ่มหัวเขาสกันแล้วจ้า น้องเมฆกับน้องคิดถึงแล้วน้องคิด ฮะ
ถึงแล้วน้องมิดนะ
น้องคิดยังบ่ถึงน้องเมฆถึงแล้ว
พูดดังๆปะลูก
ขุดน้ำหลังเอาซะ ถึงไปก่อน
อย่างดังกว่า
ถึงลักไส้ไปก่อนน้องคิดแล้วจ้า แม่ลูกอ่อนก็หมุนอยู่นี่นะ หมุนอยู่กับต้นติ้ว
เว้นหู
อ้าวบ่เห็นหูอีกเลย
พูดไปพูดไปสิฮอดบัดบ่เห็น
ออก
พูดไป
มันออกไปก่อนจ้าไปได้อปลาลุงรอไปนำกันนะจ้าพวก
สุดซื่อ
น้องเม็ดงัดไปเลย น้องขิดยังนั่งซึ่งอยู่นี่ ปูรูอยู่เลยจ้า อือ ยอดบากใหญ่เลยเจ้า โอ้ย น้องมิ้วก็งัดไปแล้ว ซับอีกเจ้า หืม เรียบร้อยเนาะบักใหญ่เลย น้ำไม้ไล่พี่น้องต้มแซ่บๆจวดๆไปเด้อรอไปนำกันเด้อจ้า น้องจ๋าน้องมิ้วงัดไปอีกแล้วจ้า
เป็นของ ไม่เคยเห็น
หืม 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 งัดแล้วจ้าน้ำไม้ไหลจ้า เดินหลบไปนำกันเลยจ้าไปลุงจ้า น้องจ้าบางไง
สองอันเฮียงกันเลยนี่
สองอันเทียงกันกอเดียว เพิ่นมานว่าสั่น
ม่วนค่ะ
ม่วนคากมาเห็นหน่อไม้บาดโบเห็นเลยรีเรือตาย
<laughs> ไปบ่เฮ็ดเลยโอ้ยเมื่อยมีแต่อยากมือ
เมื่อยแหง มีแต่อยากเมื่อหาหนูน้อยว่าสั่นไปย่างไปนำกัน
ไปเลาะไปนำกัน
น้องจ้า น้องเมวจัดไปแล้วจ้า บ่จักตัวน้อยบ่จักตัวใหญ่ ตัวใหญ่กับบางไหนเหี่ยวกระเดย โอ้ย หักพวดลงมาเลย
ขวดลงมาเลยงาน
หักพวดลงมาเลยงานนี้เอาเอาเรียบ เอาเรียบจ้าว่าซะ
โอ้ย
น้องจ้าน้องเม็ดกับมาปอกอยู่เลยอันมาสม
อืม สอมไปเลย
พายว่าซะ ให้แต่ไม้ไหล
แต่ตัวนั้นไม่ได้
อย่าหนักโอ้ยยุงก็บินอยู่วุ่นๆอยู่
ยุงลายปะลุงเอ้ย
บ่ได้อยู่ได้เช่า
บ่ได้อยู่ได้เศร้าปัดยุง
ยืนยืนอยู่กับ
ปัดวีวีวี
ดอกแดกดอกแดก
<laughs> ยืนซื่อๆก็บ่ได้ได้ได้
ยืน
ไอ้
ดอกแดกดอกแดก
ซื่อๆบ่ได้
วักกูวักอยู่
ดอกแดกดอกแดก
<laughs>
ยุงหลายโพดว่าซะ
ไปเราไปนำกันปะลุง
ได้เลาะไปนำ
กินข้าว
พี่น้องจ้ามาเด็กก็สมมาพาควรแล้วแม่ตาก็ได้มาหอดเฮือนกันเลยเด้อจ้าโอ้ กำลังแบ่งหมักแต้งกันอยู่ตอนนี้ จักสิให้ไผดีอยู่ซะ อืม ไม้ไหลเฮาก็ประมาณนี้ มาหอดเฮือนแล้วโอ้ยหนูน้อยก็นอนหลับโอ้ อ้าวเว้าสุดประตื่นหนูน้อยก็ได้ หนูน้อยนะฮัก หนูน้อยไปตาสัง หนูน้อยไปตาสังโอ้เฮินวิดคิง เอ๊ะวิดคิง
หน่วยนี้ก็งมครับ
เออบิดคิง
เอาจริง บ่เอา หักบ่ยอมเอาบ่คิด
แล้วพี่น้องมาเด็กกสมาพักควรแล้วเด้อจ้าแม่ตากสิได้ลาคลิปเด้อจ้ามาเอาเทือนแล้วจ้า
มันจะเอาหน่วยใดหน่วยนี้ก็
ลาคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบาต้าในเด้อจ้า อย่าลืมอย่าพลาดเข้ามาดูมาชมหลายๆกดเข้าติดตามด้วยเด้อจ้าขอฝากคนเน็บน้ำพี่ปานะอาสุขุสุคนเด้อ ขอบพระคุณลวงหนาเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่ป้านาสุขุสุคนเข้ามาดูมาชมหลายๆช่องเบาต้าแล้วก็ช่องแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องเม็ดนำเด้อจ้า ขอบพระคุณล่วงหนาเด้อจ้าบายสบายดี